กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ แอดมินก็ให้เข้าแค่ ตัวเลขซะเยอะพี่น้อง จะเข้าก็ไม่เข้า จะหลุดก็ไม่หลุด เจ็ดหกนะคะ ยังดีนะคะ มาตัวเน้นตัวชอบนะคะ หกเจ็ด รอดไปนะคะ นอกนั้นก็แอดแลดนะคะ พี่น้องดู ศูนย์แปด นะคะ ก็เข้าตารางกำลังวันเนาะ น้อยปกตินะคะ ตารางกำลังวันเข้านะคะ สี่หก นะคะ ตารางกำลังวันก็ไม่เข้านะคะ เอาเก้า เก้านี่ไม่มานะคะน้องพี่น้องเป็นเลขดับนะคะ สรุปแล้วนะคะ ไม่เข้านะคะ เข้าแค่สองหน่วยนะคะ เบิ้ลก็ไม่มีนะคะ ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะ เข้าไม่สุดซอยนะคะ เนาะพี่น้องจ๋า สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี มีหก มีแปด มีศูนย์ มีสอง แล้วก็มีเจ็ดนะคะ แล้วก็เก้าเนาะ ส่วนเด่นนะคะ แอดมินจะให้เด่นไปที่ เด่นไปที่สองนะคะ เด่นไปที่สอง แล้วก็ เด่นไปที่สองกับเก้านะคะ เราก็มาเจาะสองกันนะคะ สองก็จะมี สองศูนย์ศูนย์สอง สองสามสามสอง สองแปดแปด เดี๋ยวพี่น้อง ปวดเอวมากเลยพี่น้องจ๋า สองสี่สี่สองนะคะแล้วก็สองแปดแปดสองนะคะ ส่วนเด่นเก้านะคะเด่นเก้าก็จะมี เก้าสองสองเก้านะคะ เก้าแปดแปดเก้านะคะเอา หกแปดไปด้วยนะคะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ แล้วก็จะเป็น แปดห้าห้าแปดไปใช้กันคนละมุมไปเลยนะคะส่วนชุดกันนะคะชุดกันของเราก็จะมี แปดเจ็ดนะคะ ห้าหนึ่ง ศูนย์แปด สี่แปดนะคะ เก้าสี่ ห้าสี่นะคะ เบิ้ลนะคะก็จะมีแปดแปด ศูนย์ศูนย์นะคะ แล้วก็จะเป็นหนึ่งหนึ่ง สี่สี่นะคะเบิ้ล ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นแปดห้า เก้าสอง สองแปดสองศูนย์แล้วก็เก้าสี่สี่เก้านะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า